วิน
อะไรที่
เอาตักไปหน่อยแล้วเอาอันหนึ่งขึ้น
ที่เขาผัดกันเนี่ยมัน
บอสตักขนมด้วยนะ
จ้ะ
หนึ่งนะเป็นคำใหญ่
ค่ะ ก็มีทั้งหมดสี่คำถามอะค่ะ
ป้าออนหนูหมด
มาแก้มา
คำเอ่อผักที่ที่ทั้งหมดที่เอามาให้โรงเรียนประกอบอาหารมีทั้งหมด
เฮ้ย ทูโรกินแต่หมูทูโรไม่กินกับข้าวกับผัก
สิบเอ็ดชนิดนะคะขอทวนตั้งแต่อันแรกนะคะ มีตำลึง มีบวบ มีคะน้า มีกวางตุ้งมี
ไม่รู้อะไรวะทูโรไม่ชอบกินข้าวเนาะ
มีแตงกวาใช่ไหมคะ แล้วก็มี
บางทีเราชอบกินข้าว
เอ่อฟักเขียว
กินข้าวผัด
ค่ะ แล้วก็มีชะอมชะอมกับถั่วงอกเราทำเป็นถั่วงอกใช่ไหมคะ
กินลูกชิ้น อะไรอีกวะ อะไรอีก
วันนั้นทูโร
เราเลือกเป็นถั่วงอก แล้วก็กะหล่ำปีผักกาดขาวหัวไชเท้า
ทูโรชอบกินข้าวกับหมูแล้วอร่อย น้ำ
แล้วก็ดอกกะหล่ำ
โลชอบกินไป
อันสุดท้ายทั้งหมดสิบเอ็ดชนิดนะคะ
พี่โรชอบกินน้ำ
ในในบรรดาผัก
ป้าออนป้าออน
สิบเอ็ดชนิดเนี้ยค่ะเด็กๆทานทาน
ป้าออนครับ
ทานชอบทานผัก
ป้าออนเมื่อกี้ที่เรากินกินแต่กิน
อันชนิดไหนมากที่สุดอะค่ะ
มันก็
แต่ กินแต่ กินแต่หมูอย่างเดียว
เออเออ
ป่ะ
มันก็
ไปแล้ว
ที่ทำมาก็บางทีก็ต้มจืดแปลงอ่ะจะชอบ
ต้มจืดชอบเออจะชอบต้มจืดฟักมากที่สุดนะคะ
เออ จะชวนทำไมวะ
เร็วกันด้วย
ชอบที่สุด
พี่ใกล้ออกแล้ว
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นเนี่ยกะหล่ำปีก็จะนั่น
พี่เดินไปดู ไหน ใช่กันไหน
ค่ะ ก็ชอบต้มจืดกะหล่ำปีรองลงลำรองลงมานะคะ
เอาแกะให้หน่อย
ชอบที่สุดนะคะต้มจืดกะหล่ำปี
แกะก่อน
แกะให้หน่อย
เอาแกะ แกะให้ก่อนเด้
พี่ออนหนูจะไปกินได้
อืม
ตอนหัว
อ่ะ
อ่ะเอาหนูด้วย
เออ แล้วก็ในส่วนของผลไม้ที่นำมาจัดอะค่ะผลไม้ที่ที่นำมาเด็กๆได้รับทั่วถึงใช่ไหมคะ
อืมอร่อย
แล้วแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพวก
ในผลไม้ตรงเนี้ยค่ะเด็กๆชอบทานผลไม้ชนิดไหนมากที่สุดอะคะ
พี่ไอ้หนูโทรหาพี่
มันก็มันนั่นนะพวกส้ม
ฮัลโหลพี่ไอ้ ฮัลโหล
ส้มเขียวหวานมันก็จะนั่นอ่ะ
เอ
เพราะว่ามันสวนนะเขาก็มี
อ เอ้ย ไอ้เก็บจะไป
ไอ้พวกกล้วยพวกอะไรเนี่ยจะ
อ๋อเขามีอยู่แล้วจะมีกล้วยอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นส้มเป็นต่างชนิดไปเป็นชมพู่อะไรมาก็จะชอบใช่ไหม
มีอยู่แล้ว อืม ชอบ
แล้วแล้วห้อง
คะ
อยู่ที่
ตามป่ะ
อืม
แบบเนี้ย
ยี่บาท
ชอบส้ม
ป้าออนแกะหน่อย
เพราะว่าเพราะทางเอ่อผู้ปกครองเขาก็มีสวน
ค่ะ
มันต้องใส่แล้วมันต้องใส่นมลง
กินข้าวพ่อลูก
มันต้องใส่นมลงไปด้วยนะ
เร็ว
แล้ว
ไอหมดยัง
ถ้าจะแต่ไปกินที่บ้านก็มีจานก็
แล้วพวกมะละกออย่างนี้เด็กๆจะชอบไหมคะพ่อ
ใส่นมด้วย
ก็คือ ผู้ปกครองเขาก็นั่นเนี่ย
ปลูกปลูกอยู่แล้วจะจะแต่ถ้าเป็นผลไม้เช่นขนุนเป็นส้มอะไรอย่างนี้ถ้าแบบแปลกๆหน่อย
ปลูกกันอยู่แล้ว
เด็กจะจะชอบกินใช่ไหมคะ
อืม จะสนใจฝ่า
จะสนใจมากกว่าค่ะ
ไอ้ นี่ไปงาน
อย่างเมื่อวานนั้นกล้วยหอมเอามา
ไปเล่นกันไหม ไปเก็บ
ก็คือเด็กมันก็บอกไม่กินอ่ะกินที่บ้านเบื่อแล้วเอา
ค่ะ
เอากินข้าวให้เสร็จก่อนโอเค
อืม ค่ะ เอ่อ ผลไม้ชอบเป็นส้มมากที่สุดนะคะ ค่ะ แล้ว เอ่อ เด็กๆอะค่ะ ที่ ที่ทานผักแล้วมีเขี่ยยังมีอยู่ไหมคะ
ก็มี
ส่วนมากเป็นเด็กชั้นระดับปอะไรคะ
ปอข้างหลังเนี่ย
ปอะไรอะ
จะเด็กโตหน่อย
เด็กโตสักประมาณปอะไรได้คะ
ก็พวกปห้าปหกอย่างเงี้ยจะไม่ค่อย
อ๋อปห้า ปหกแล้วจะทิ้ง อืม ปห้า
ถ้าเด็ก
ป
เล็กๆอย่างเงี้ยเรายังบังคับให้กินเนี่ยสอนให้กินได้
หก ยังสอนให้เขาได้อ๋อ เด็กโตยังเขี่ยผักอยู่นะคะ
ไอ้เดี๋ยวป้าตีนะ
โอเคค่ะ ใน ในตรงนี้นี่ทางทาง
อ่ะอิ่มแล้วไปไว้เลย
ใน ในตรงนี้
กินอีก
ในตรงนี้เนี่ยค่ะ ในเรื่องการทานผักของเด็กครูเขาสอนอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าทานผัก เอ่อ มีผักนี้มีประโยชน์ แต่ว่าเด็กโตก็ยังเขี่ยอยู่
อย่างเด็กเล็กเนี่ยเราก็จะมีนั่นหลอกล่อว่าเออกินไอ้แครอทนะแก้มแดงจะมีวิตามินมีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วอา อาหารที่เด็กๆชอบอะค่ะ เด็ก เด็กทุกชั้นเลยไหมคะ ชอบวิธีการปรุงจากวิธีใดอะคะ จากการต้มทอดนึ่ง แล้วก็ เอ่อ แกงกะทิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆชอบทอดทานแกง
แกง
ชอบทานชนิดใดมากที่สุดอะคะ
ส่วนมากเด็กมันจะชอบแกงเผ็ด
แกงเผ็ดเลยเหรอคะ แกงเผ็ดเช่นอะไรบ้างอะคะ
ก็อย่างข้าวมันไก่เนี่ยเราว่าเด็กเล็กๆเนี่ยจะไม่ให้เผ็ดใช่ไหม
ค่ะ
ก็จะขอเผ็ดแต่อย่างผัดหน่อไม้แล้วแกงเขียวหวานเนี่ยก็จะขอ
อ๋อ กินผัดหน่อไม้ด้วย ค่ะ
ขอน้ำแกงขออะไรอย่างเงี้ย
ชอบทานเผ็ด อ๋อ เด็กๆชอบทานเผ็ด
แต่
อ๋อ เราผู้ใหญ่เราคิดไปเองเลยนะ ชอบต้มจืด เออ คิดไปผิดจริงๆ คิดพลาด ชอบเผ็ดๆค่ะ
ก็เนี่ยขนาดเมื่อวานทำข้าวมันไก่อ่ะเด็กเล็กก็ขอน้ำจิ้มข้าวมันไก่อ่ะทั้งๆเราก็ทำข้าวมันไก่เราก็คือใส่ไก่ฉีกให้แล้วก็เอาน้ำซุปอ่ะใส่ให้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เปล่าหรอก
เด็กๆชอบนะ
ขอน้ำจิ้ม
อ๋อ แต่ อืม แล้ว แล้วผักทั้ง สิบเอ็ด ชนิดของเราได้มาทำแกงเผ็ดบ้างไหมคะ อ๋อ ไม่ค่อยมี ส่วนมากจะทำเป็นจืดๆ แต่หรือผัดผักเป็นมากกว่า อ๋อ ค่ะ คราวนี้ไอ้ตรงข้าวมันไก่เมื่อกี้ที่บอกก็คือจะให้เด็กกินมันเป็น เป็นแตงกวาคือกับแกล้มไปค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
แต่เมื่อวันนั้นที่พี่หน่อยอ่ะเอาข้าวผัดมาก็หมดนะ
อ๋อ ชอบข้าวผัดเหมือนกัน
ใส่ไอ้นั่นอะคะน้าใส่แครอทอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ ค่ะ ก็หมดเหมือนกัน อ๋อ ค่ะ ยัง ยังไงแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวตรงนี้ถ้าหากมาจัดกิจกรรมต่อไปเราจะได้ไปปรับปรุงค่ะ ก็ในส่วนเรื่องกล้วยที่เด็ก ๆ ที่ในส่วนมีอยู่แล้ว เราอาจจะให้น้อยลงเป็นผักผลไม้ที่ต่างชนิดหลากหลายออกไปนะคะ
กับ
<chuckles> ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ
เฮ้ยพี่ของว่างมั้งเลย
เพราะว่าพวกกล้วยพวกมะกอเนี่ย
ค่ะ
ผู้ปกครองเขาก็ปลูกเอาไว้ข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็มี
อืม ค่ะ
เห็นยอมอะไร
แต่ถ้าเรามาดัดแปลงสมมติว่าไอ้กล้วยน้ำว้าเงี้ยมาดัดแปลงเป็นไอ้ไอ้นั่นอะ
ค่ะ
เห็นว่าอ่อนด้วยอ่ะ
กล้วยบวชชีอ่ะ
อ๋อ
นั่นก็แต่
เห็นว่าอ่อนด้วย
ที่วันท้ายอะเอา
ค่ะ
ไอ้ถั่วเขียวมาก็หมดนะ
อ๋อ ชอบเป็นชอบ ถ้า ถ้า ถ้าเป็นอาหารที่ไปดัดแปลงแล้วจะชอบ
นั่นเนี่ย
แล้วก็
ถ้าเป็นผลไม้พวกกล้วยพวกอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยนั่นอ่ะ
อา อาหารที่ไปดัดแปลง ดัดแปลง เช่น กล้วยบวชชีนะคะ
แต่ต้มถั่วเขียวก็เกลี้ยงเลย
อืม อ๋อ <chuckles> ค่ะ อะไรที่มันแปลกใหม่หลากหลายออกไปก็จะชอบกัน ค่ะ อืม
ไอ้ยูโรเอาไปไว้ป่ะลูกเดี๋ยวพี่
ค่ะ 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 งั้นหนูไม่รบกวนแล้วค่ะ ขอบคุณพี่นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ